กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งในช่วงบ่ายนิดๆนะครับเมื่อกี้ก็ ประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตอนนี้ก็อยู่ที่ไม่บ่ายนิดๆแล้วประมาณบ่าย กี่โมงเนี่ย บ่ายโมงสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดนะครับจะบ่ายสองแล้วนะฮะจากขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้นะครับจากวิดีโอที่ผ่านมานะครับวันนี้เมื่อกี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ็กซ์ วัน ตอนนี้มาอยู่ในส่วนของรถ Accord แล้วนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับภายนอกภายในด้วยนะครับกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารล้อแม็กแล้วก็ตัวสีรถเนี่ยนะครับอบกันอย่างเต็มที่นะครับเคลือบคันแรกของเมื่อวาน แล้วก็เคลือบวันนี้ เป็นคันสุดท้ายก่อนจะลงคันใหม่ เพราะว่าต้องการให้สีที่มีความ หนาเอ้ยเอ้ยน้ำยาที่มีความหนาเนี่ย แห้งสนิทที่สุดกับรถรุ่น Honda รุ่นนี้นะครับจะได้แบบเซ็ตตัวง่ายๆที่สุดนะครับกับอย่างที่เห็นนะฮะ นี่ครับอ่าเนี่ยตอนนี้ถ้าผมเอาผ้ามาเช็ดเนี่ยมันจะหนืดๆหน่อยนะ มันจะหนืดๆนะเพราะยังไม่ได้เคลือบนะเบอร์ใหม่เข้าไปนะครับหลังจากเคลือบเบอร์ใหม่เข้าไปแล้วนะครับน้ำยาจะมีความรื่นมากขึ้นอีกเนี่ยถ้าถ้าได้มาเช็ดเองจะรู้เลยนะว่าแตกต่างมากๆนะครับกับน้ำยาเคลือบแก้วยี่ห้อนี้เนี่ยฮะ นี่ครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับรถคันนี้นะครับ จะ เป็นเบอร์ที่สองแล้วนะฮะ แต่เบอร์ที่สองเนี่ยจะทำ จะทำให้สีเนี่ยมีความเงาขึ้นไปอีกนะครับ สวยงามมากๆจริง เดี๋ยวเราได้ไปตรวจงานนอกอีก วันนี้นะครับต้องขออภัยกับหลายๆท่านด้วยนะที่บางทีเข้ามาหน้าร้านแล้วก็ไม่ได้คิวล้างรถไปนะครับ อันนี้ผมนี่ช่วยช่วยเด็กเขาเช็ดนะ ในส่วนของที่เป็นฝ้า หลังจากการเคลือบเบอร์หนึ่งเนี่ยอันนี้ลงปฏิกิริยาได้เต็มที่มากครับ น้ำยาเบอร์นี้นะครับเวลาแข็งตัวจะมีฝ้าเล็กน้อยนะครับและลงเบอร์อีกเบอร์หนึ่งโอ้โหจะสวยเลยไอ้ฝ้าพวกนี้นะครับเปรียบเสมือนกับหนามเล็กๆนะฮะที่เอาไว้ยึดเกาะเบอร์ที่สองนะครับทำให้เบอร์ที่สองเนี่ยติดแน่นทนนานมีความลื่นและติดแน่นเข้าไปอีกนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องบอกเลยนะว่าเบอร์หนึ่งแน่นกับรถขนาดไหนบอกได้เลยว่าเนี่ยเวลาเช็ดรถมันจะเดินเนิดหน่อย คือมันแตกต่างมันแตกต่างกับรถที่เคลือบสีอะบอกเลยไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันมากๆไม่เหมือนกันเลย นะครับ ปฏิกิริยาของตัวน้ำยานี่โคตรเจ๋งแล้วคันนี้นะฮะเดี๋ยวเราได้ไปส่งด้วยนะอ่าลูกรุ่นน้องคุณน้องน้ำตาลนะครับก็วานให้ไปส่งด้วย นะครับ แถวแถวสนามบินน้ำนะครับดีเยี่ยมเลยทีเดียว นี่ตรงนี้คนนี้เคลือบแล้วโหคนละคนละเรื่องเลยลื่นคนละแบบกันเลยบอกเลยไม่เหมือนกัน นะครับ สีดำต้องเข้าใจนะครับต้อง ต้องให้ความสดใส่ใจมากหน่อย มากๆเลยดีกว่า ไม่ใช่คำว่ามากหน่อยมากๆเลยนะครับ สังเกตนะครับ สีสวยมากๆนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะเป็นโปรแกรมเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับภายนอกภายในนะกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารและล้อแม็กนะครับในส่วนของในห้องโดยสารเดี๋ยวเราจะเคลือบหนึ่งเบอร์เข้าไปด้วยนะครับสวยงามจริงๆนี้อันนี้ยังไม่เคลือบยังไม่เคลือบเบอร์ที่สองนะ แต่ความเงานี่เซ็ตตัวกำลังดีแล้วเงาสะใจเลยหลอดไฟนี่ สวยงามมากก็บอกว่าเดี๋ยวลงเบอร์ที่สองมาเสร็จความดำจะโผล่ขึ้นมาอีกนะครับจะดำกว่านี้อีกนะครับ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับ สีดำของ Honda นะจะบอกว่าก็ดูแลยากด้วยเช่นกันยิ่งดำก็ยิ่งดูแลยากนะครับบอกไว้เลยนะครับตอนนี้ที่ผมถ่ายให้ดูก็ถ่ายบรรยากาศจริงๆเลยนะคันนี้เป็นคันที่สองแล้ว เป็นคันที่สองของการเคลือบคันที่สามการเคลือบวันนี้เลยนะครับแต่วันนี้เสร็จสองคันนะครับเป็น เอ็กซ์ วัน กับคันนี้แต่คันนี้อาจจะต้องดูงานกันอีกหนึ่งคืนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปส่งกัน หรือถ้าถ้าน้องน้ำตาลสะดวกวันนี้เราจะส่งให้วันนี้เลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ น้ำยาตรงนี้นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะเอาน้ำฉีดนะครับ เราจะเช็ดง่ายขึ้น เงากลมแสงไฟกลมบล็อกเลยนะนะครับ แสงไฟพวกนี้มีไว้ตรวจงานนะครับ ยิ่งเป็นแสงพระอาทิตย์ยิ่งยิ่งแตกต่างนะครับจะเงากว่านี้อีกนะครับ โอเคนะ สำหรับวันนี้นะครับมิเกีย พี เอ็ม Auto Detailing นะฮะ อย่างที่บอกนะครับ เคลือบแก้วแบบต่อเนื่องเลยจริงๆเม็ดเล่วันนี้สามคันสี่คันนะฮะแล้วก็มีงาน maintenance คันต่อไปของวันนี้จะเป็นงาน maintenance นะครับ Accord เช่นกัน แล้วเราก็ค่อยไปเคลือบแก้วรถตู้นะครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าเป็นรถตู้อะไรนะครับ วันนี้มิกกี้ขอบคุณครับ